และนี่คือ Wave B ของเราครับกับบางแสน 42 ชลบุรีมาราธอน
ต้อนรับ Wave B ด้วย I Will Survive เลย
สุดยอดเลยฮะโอ้โหเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ที่จุดเส้นชัยแห่งนี้ครับมีสิ่งดีๆรอ
เลยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่บางแสน 42 ตอนนี้
แล้วก็ท่านไหน
บล็อก B บล็อก A บล็อก B ปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเป็นบล็อก C ก็คือปล่อยตัวตอนตี 3ก็จะเป็นบล็อกของเราเอง
ในจุดสุดท้าย
ก็เดี๋ยวดูกันว่าปีนี้จะเป็นยังไง สนุกหรือร้องไห้ขนาดไหน
เอาละฮะก็ขอท่านนะครับอย่าลืมว่าเรามีช่วงเวลา
ค่ะ โอกาสนี้ดิฉันขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะพี่รักนะคะ คุณรักจิโรจน์วรรณชากรค่ะ Race Director และกรรมการผู้จัดการบริษัท Mice and Communication จำกัด
Five, four, three, two,
one.
One.
วิ่งไป มองดูรอบตัวเราไม่มีใครเฝ้าคอยติดตาม วิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเพราะเราคือคนตัวเราทุกแสงทำอะไรทำตามเดินมุ่งหน้ามันทำได้ วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากจะพาตามมาทำไม วิ่ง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 
มาเพลงประจำชาติบางแสน
ติดตามวิ่งไปไม่รู้ว่าใครใช้ตามมา ไปอย่ารอช้าวิ่งที่มาตามหัวใจเย้
วิ่งให้สนุกค่ะ พบกันที่เส้นชัยนะคะ
ปล่อยตัวแล้ว นี้จุด checkpoint ที่ 5 กิโล ตามพี่พี่เวเจอร์5ชั่วโมง 45 อยู่ ไปกันต่อ Checkpoint ที่ 10 กิโลเมตร มีจุดแนะนำหนึ่งสบายสบาย10 โล
ด้านหน้าเคาน์เตอร์ครับ
มืดจัดเห็นแต่หัว กิโลที่ 14 เจลอันแรก มาแล้ว สะพานชลมารควิถีที่รัก วิ่งเป็น 10 โลบนสะพานนี้แหละ checkpoint 15 กิโล ตี 5 ไป ผ่านกิโลที่ 16 ก็2 ชั่วโมง 10 นาที กะว่าจะ วิ่งยาวๆ 3 ชั่วโมง แล้วที่เหลือค่อยว่ากัน ไปกันต่อ กิโลเมตรที่ 18 2 ชั่วโมง 25 นาที 20 กิโลแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ 20 กิโลผ่าน เริ่มสว่างแล้วเพื่อนๆ ผ่านไป 2 ชั่วโมง 40 นาทีกว่า สะพานชลมารควิถีเริ่มสว่างแล้ว แต่ยังไม่ใกล้จุดกลับตัวละ 21 กิโล ไป เพื่อนๆกำลังจะกลับตัวแล้วที่สะพานชลมารควิถี สวยมาก เดี๋ยว กลับตัวเสร็จน่าจะต้อง ทายาสักหน่อยให้มันเย็นๆเข่าเริ่มปวดแล้ว ฮาฟแล้ว2 ชั่วโมง 49 นาที เหลืออีกครึ่งหนึ่ง นี่ เพื่อนๆตอนนี้ประมาณ จะ22 กิโล ท้องฟ้ากำลังแบบว่า โคตรสวยเลย จริง ถ้าไม่มานี่ไม่ได้เห็นนะเนี่ย ตอนนี้ ผ่านเวลา2 ชั่วโมง 56 นาที เพื่อนๆตอนนี้3 ชั่วโมง 5 นาทีเวลาเรานะ พระอาทิตย์ขึ้นแบบว่า สวยเลยอะ ล่าสุด เพเชอร์5 ชั่วโมง 45แซงไปแล้วต้องไปตามอีก กว่าจะ แซงมาได้ ไปกันต่อ <coughs> Checkpoint กิโลเมตรที่25 3 ชั่วโมง 23 นาที ไปกันต่อ 6 โมง 27 นาที พระอาทิตย์ขึ้นแล้วที่สะพาน ชลมารวิถี again ครั้งที่3วันนี้ดีนะวิ่ง วิ่งได้เรื่อยๆ ไป28 กิโลเมตร3 ชั่วโมง 46ไป เย้ ตอนนี้ กิโลเมตรที่28ก็ พี่เพจเชอร์ เขาตามทันอีกแล้ว5 ชั่วโมง 45ไวจริงๆเราเชียร์ Checkpoint กิโลเมตรที่30นี่ถือว่าเกินคาด ยังไม่ได้เดินเลย ถ้าไม่นับเดินกินน้ำมันนะ จ้ะ
ก็ได้เลยครับพี่
หมูปิ้งหมูปิ้งบางแสน ไปกันต่อ
วิ่งสู้สู้ใจรออยู่ลุยลุยลุย
นี่ผ่านแล้ว30เหลืออีก12รู้สึกว่าวันนี้ ผ่านไปเร็วอยู่ แหละมั้ง ไป ตอนนี้30 กิโล4 ชั่วโมง9 นาที พอเจอกัน 7:19ถึง แถวอ่างศิลาเรียบร้อยแล้ว เดินก่อนเพราะว่าขึ้นเนิน เก็บแรงไว้ ขาเริ่ม ออกอาการแล้ว ใกล้ละใกล้ละ อีกไม่กี่โล อ่ะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเนินศาลเจ้านาจา ประมาณกิโลเมตรที่33 4 ชั่วโมง37 นาที 7:39แดดแบบ ไหม้ เดี๋ยว ขึ้นเนินเสร็จแล้วค่อยวิ่ง เก็บแรงเก็บแรง ถึงแล้วศาลเจ้านาจา อยู่บนเนินเลย แล้วก็มี ลำ อะไรนิดหน่อย ใกล้ ใกล้หมดเนินแล้วเดี๋ยวต่อไปลงยาวๆ อ่ะ จุดประจำพ่นละอองน้ำ กิโลเมตรที่34ผ่าน นี่เป็นกิโลที่ปีที่แล้วแม่งจะร้องไห้แม่งตรงเนี้ย โอ้ย ไปกันต่ออีก3 4 6 7 8 โล จบละ นี่ checkpoint กิโลที่35พี่คนนี้เข้ามา full แรกนะ
ฟูแรกเหรอครับ
พี่ full แรก
อ๋อใช่ผมฟูแรกครับผม
หนูครั้งที่3ละ
โอ้สุดยอด
5 ครั้งก็พอละ กิโลเมตรที่36ไป
ไม่ใช่ไม่ตั้ง
โอ้ กิโลที่37กำลังขึ้นเขาสามมุกแล้ว3 6 2 5 โล กิโลเมตรที่38เหลือ4 โล ไป ต่อ กิโลเมตรที่38ใกล้แล้ว ใกล้ขึ้นทุกที โคตรปวดขาเลย จากบางแสนเขาสามมุก ถึงแล้ว โอ้เดี๋ยว cut off จุดที่5 40 กิโล เก่งมาก ถึงโรงแรม S2 ละ เหลือแค่ทางตรงยาวๆก็ จะจบ แล้ว ทรมานโคตร แดดโคตรร้อนเลย โอ้ แล้ว42 กิโล มาราธอนที่3
ด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้ายค่ะ ผู้หญิงด้านขวานะคะ
นี่ค่ะ เอ๊ะ
ยินดีกับนักวิ่งทุกท่านนะคะ
เบอร์อะไรวะ เบอร์ S ขอบคุณค่ะ เสื้อเรียบร้อย โอ้
ไซส์ L ด้านนี้เลยนะคะไซส์ L ไซส์ L ด้านนี้เลยนะคะไซส์
เก็บเรียบร้อย
L
โอ้ ทำได้ไงวะ